ออกมา เฮ้ยมันไม่ออกว่ะ เฮ้ยลูกพ่อเราลองชิมดู หืมพูดเลยว่าอร่อย น้ำผึ้งดำแตกไปแล้วเชี่ยทำไงวะเนี่ย วุ้นพีคครับผมกินได้วะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการเพลินพุงค่ะ พบผมครับกอล์ฟฟี่เพลินพุงอ่าเดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาสอนเพื่อนๆทุกคนทำขนมไม่ใช่ขนมธรรมดาเป็นขนมของญี่ปุ่นครับในบ้านเรานี่โคตรแพงเลยราคาแพงมากงั้นวันนี้เราจะมาทำวุ้นหยดน้ำครับผมนี่อุปกรณ์ของเราดูเยอะแยะมากมายครับอันแรกที่เราต้องมีครับเป็นวุ้นจริงๆเขาใช้วุ้นของญี่ปุ่นแต่เรานี่บ้านๆเลยวุ้นตานางเงือกมันมีตานางเงือกตาปลาทองตาโทรศัพท์ใช้ได้หมดเลยอันต่อไปที่ขาดไม่ได้ครับเป็นน้ำตาลน้ำตาลทรายครับผมนี่น้ำตาลทรายสีขาวแล้วก็ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าเป็นน้ำตาลเขาเรียกน้ำตาลทรายแดงอ่าเอาไว้ทำน้ำมันครับน้ำเชื่อมอันต่อไปครับนี่เป็นน้ำผึ้งครับอ่าน้ำผึ้งเดือนเจ็ดหรือเดือนเก้าวะนั่นแหละอีกอันนึงนี่ครับน้ำต้องเป็นน้ำแร่ครับผมญี่ปุ่นเขาใช้น้ำแร่อ่าโอเคครับขั้นตอนแรกครับเราใส่น้ำนี่ใส่น้ำลงไป หนึ่งลิตรครับผมใส่ใส่ใส่ไป วืบ ต้องใช้น้ำแร่ครับเขา confirm มาอย่างนั้นอ่าขั้นตอนต่อไปครับผมใส่ ผงวุ้น หรือผงวุ้นทำขนมนี่ครับอ่ะประมาณเนี่ยหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนชา นี่หนึ่งช้อนชาพูนอ่า ประมาณนี้ครับนี่ประมาณนี้แล้วก็ใส่เข้าไป โอเค ขั้นตอนต่อไปครับสำคัญครับผมเราทำการคนคนผงวุ้นที่เราใส่ไปตะกี้ในหม้ออย่าเพิ่งเปิดไฟนะครับคนไปเรื่อยๆครับคนไปประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีครับผม อ่าคนไปเรื่อยๆคนไปทางเดียวกันนะครับผมห้ามคนแบบมั่วซั่วเดี๋ยวมันจะไม่ใสอ่า อ่ะพอเราคนสัก ห้าถึงสิบ นาทีเราทำการต้มน้ำครับ นี่ เปิดไฟต้มเลยครับผมระหว่างที่ต้มนะครับเราต้องใช้ไฟอ่อนนะครับผมห้ามใช้ไฟแรงให้ใช้ไฟอ่อนๆเราก็คนไปเหมือนเดิมคนไปในทิศทางเดียวกันนะครับห้ามคนมั่วซั่วเดี๋ยวมันจะไม่ใส เหมือนกันครับผมประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเหมือนกันโอเคครับคนเลยครับผม พอเราคนไปเรื่อยสักประมาณสิบนาทีต้องคนไปเรื่อยนะครับมันจะเริ่มใสให้เราปิดไฟเลยอ่าเราปิดไฟแล้วเราก็ทำการยกออกจากเตา อ่า เสียงบาดหำมากเราทำการยกเราใส่น้ำตาลใส่ไปสักหนึ่งทัพพีครึ่งใส่แม่งหมดนี่แหละอ้าวโอเค คนไปเรื่อยครับจนกว่าน้ำตาลมันจะละลายอ่า คนไปเรื่อยครับนี่ครับใกล้ละใกล้เป็นรูปเป็นร่างละคนไปเรื่อยครับจนรู้สึกว่าน้ำตาลมันละลายหมดแล้วแล้วเดี๋ยวเราเอาไปใส่แม่พิมพ์อ่าแม่พิมพ์ก็เป็นแบบนี้ครับต้องเป็นแบบว่า ทรงกลมๆหน่อยมันจะได้เป็นกลมเหมือนหยดน้ำโอเค น่าจะได้แล้วล่ะของผม เราทำการใส่ไปเลยครับผม นี่ใส่ไปเลยไม่รู้มันออกมาเป็นยังไงนะ ฟืบ ไปโอเค ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงทิ้งอุณหภูมิห้องลองดูว่ามันจะเป็นยังไงหรือถ้าใครอยากรวดเร็วเอาไปแช่ช่องฟิตเลยแต่ห้ามแช่นานครับเพราะว่าวุ้นบ้านเราเนี่ยมันแข็งมันไม่เหมือนกับวุ้นของญี่ปุ่นคือของญี่ปุ่นเอาไปแช่ยังไงมันก็ไม่แข็งมันก็จะนิ่มๆใสๆแต่ของเราห้ามแช่นานงั้นมันจะไม่ใสแล้วก็แข็งๆโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนี่ครับในระหว่างที่เรารอมันเซตตัวนะครับเรามาทำน้ำราดมันดีกว่าเขาเรียกว่าน้ำผึ้งดำอ่าขั้นตอนแรกครับนี่ เราเอา น้ำตาลทรายแดงครับ ใส่ลงไป นี่ครับตั้งหม้อนะครับใส่ลงไปปุ๊บเราก็คนๆมันไปให้มันละลาย แล้วจะทำยังไงให้มันดำเดี๋ยวเดี๋ยว เราใส่น้ำไปนิดนึงครับเดี๋ยวมันจะไหม้ อ้าวโอ้ นี่ครับ ไฟอาจจะแรงไปโอเค มันอาจจะไม่หนืดไม่สะใจของเรานี่ครับเราใส่น้ำผึ้งไปใส่ไปฟืบ เตรียมมาอย่างดี แมบ ใส่ลงเลย นี่แหละและให้ทำการคนครับผมคนให้มันเข้ากัน ทำการคนครับ คน คนให้มันละลายให้หมด คนมันจะ เหนียวเหนียวเนืดเนืดคนไปเรื่อยๆในระหว่างที่เรารอวุ้นมันเซ็ตตัวนะครับ กลิ่นหอมมากเลย เขาเรียกว่าสูตรต้นตำรับครับจากญี่ปุ่น แต่เราคนไทยเราก็ทำแบบบ้านๆนี่แหละครับไม่ต้องไปหาซื้อวุ้นญี่ปุ่นซื้อวุ้นเค้กญี่ปุ่นอะไรโอ้ยหายากครับเราทำแบบบ้านๆเลยเรียบร้อยครับผม นี่ น้ำผึ้งดำของเรา อ่ะเดี๋ยวเรารอวุ้นเราแป๊บหนึ่งครับผมเมนูนี้เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่น้ำหนักไม่เยอะนะครับถ้าน้ำหนักเยอะแล้วกินอันนี้อีกเนี่ยเบาหวานแน่นอนครับแต่ละอย่างผสมไปน้ำตาลเอ่ยน้ำตาลทรายแดงเอ่ยน้ำผึ้งเอ่ยอ้วนแน่ๆครับเหมือนผมนี่แหละครับ <laughs> โอเคครับตอนนี้วุ้นเราได้เซตตัวแล้วนี่ นี่ครับอันนี้คือวุ้นเราเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนี่เรามีใบไม้เพิ่มสีสันด้วยเหมือนเหมือนร้านอาหารเลยใส่เข้าไปลองดูก่อนนะครับฟึบ ออกมาเป็นยังไง ออกมา เฮ้ยมันไม่ออกว่ะ เฮ้ยลูกพ่อตอนนี้วุ้นเราดื้อว่ะ โอเค อ้าววุ้นเป็นไง ใสไหมตอนแรกเราทำเขาเรียกว่าอะไรน้ำผึ้งดำแต่ทีนี้ผมเอามันไปอุ่น มันแตกไปแล้ว น้ำผึ้งดำแตกไปแล้วเชี่ยทำไงวะเนี่ย อ้าวเราค่อยๆราดมัน คือจริงๆแล้วมันต้องร้อนๆนะครับผมทำไว้แล้วเราทิ้งไว้นานมันกลายเป็นอย่างเงี้ยแตกโอ้ เป็นข้อเตือนอย่างหนึ่งนะครับห้ามเอาแก้วมาอุ่นไฟครับผมเพราะมันจะแตกคาเตาอย่างนี้เลยจริงๆมันต้องกินคู่กันนี่คือน้ำผึ้งเนี่ยเราปล่อยวุ้นเนี่ยเซตตัวประมาณสองชั่วโมงใช่ไหมครับแล้วน้ำผึ้งมันก็เลยแข็งนี่พอมันแข็งมันก็จะหนืดๆอย่างนี้ไอเราก็นึกว่าเออเอามาใส่แก้วน้ำอุ่นมันจะได้อ่ะนี่ประมาณนี้ครับผมวุ้น หยดน้ำครับอย่างใสเลยเราลองชิมดูครับหน้าตานี่ใสใสจริงๆนี่โอ้ย นี่ครับหืม โอ้ยมันดิ้นมันดิ้น มันใสมากครับใสจนดิ้นเลยโอ้เละเละหมดแล้ว โอ้ย มันเป็นเพราะน้ำผึ้งนี่แหละครับมัน เยิ้มทำให้เราตักไม่ได้อ่ะเราลองชิมดู หืมพูดเลยว่าอร่อย หืม หอมน้ำผึ้งที่เราเอามาใส่เป็นน้ำผึ้งที่เราเขาเรียกว่าอะไรเคี่ยวกับน้ำตาลทรายแดงโคตรอร่อยอ่ะ อร่อยมากเหมือนเราไปกินที่ร้านอ่ะโรยถั่วป่นหน่อยนะสุดยอดตักให้ดูครับอืมถึงความใส นะครับใสมากนะ ละลายในปากด้วย อืมสุดยอด ลองเอาไปทำตามดูด้วยครับ นี่ผมอาจจะเลอะเทอะหน่อยแต่ อร่อยแน่นอน confirm ผมได้ทำมาสามสีเป็นเขียวเหลืองแดงเรามาดูมันจะสวยขนาดเดียวเราขยับไอ้ก้อนนี้ก่อนอึ๊บ นี่เราไปหยิบใบไม้แถวข้างล่างมาครับแถวบ้านให้มันดูเหมือนที่ร้านอาหารหน่อยนี่เขียวเหลืองแดงลงมาปึ๊บ มันไม่ออกอีกแล้วนี่สีเขียว นี่สีเหลือง สีเหลือง นี่ เขียวเหลืองแดงครับผม นี่เป็นไงสวยไหมเขาเรียกวุ้นหยดน้ำวุ้นใสแต่ผมใส่สีผสมอาหารไปมันเลยเป็นแบบนี้ชิมก่อนอร่อยอร่อยจริง เอาไปทำตามได้ง่ายๆครับง่ายๆไม่ยากแต่ต้องใจเย็นนิดนึงครับอันนี้ผมทำเล่นๆครับเป็นลองใส่พริกดู ดูว่ามันสีมันจะเป็นยังไงปึ๊บนี่เอ้าไม่คว่ำ นี่เป็นหยดน้ำแล้วมีพริกอยู่ข้างในครับผมนี่ครับใส่มาดู ไหนๆก็ไหนละทำวุ้นธรรมดามันธรรมดาไปเดี๋ยวเราลองกินวุ้นใส่พริกดูเป็นวุ้นหยดน้ำญี่ปุ่นใส่พริกเอ้ยรสชาติจะเป็นยังไงวะโอ้ย เละแล้วเละแล้ว วุ้นพริกครับผมกินได้วะ อือหือโหเผ็ดโหกินไปไม่รู้เลยมันเป็นพริกขี้หนูพริกขี้หนูสวนโหโคตรเผ็ดเลยเป็นไงบ้างครับกับการทำวุ้นหยดน้ำครับจากญี่ปุ่นนี่สีสันน่าทานมากครับเพื่อนๆก็ลองทำตามกันดูได้ครับไม่ยากครับไม่ยากแต่ต้องใช้เวลานิดนึงใจเย็นนิดนึงอ่ะสำหรับเพื่อนคนไหนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับขอตัวไปกินก่อนเย้เฮ้ยอันนี้อร่อย นี่ ลองกินดูกินดูจริงไอ้น้ำราดที่แม่ง
ไอ้น้ำผึ้งแม่งอร่อยเหรอ
เออน้ำผึ้งแม่งอร่อยแต่แม่งมันไม่นี่ไปแล้วอ่ะละลายในปากไม่ละลายในมือ
อร่อย
อืมอร่อย
อร่อย